ก้าวสวัสดีครับผมนะพบผมอีกแล้วนะครับกับเกม อาร์ โอ วี ที่ จะมาเล่นตัวที่แบบว่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่รู้ว่าไอเกมในเกม อาร์ โอ วี มันเสียงดังหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่ว่าตอนนี้ผมจะเล่นเป็นฟาร์มนะทุกคนนะ เราจะเล่นเป็นฟาร์มตำแหน่งฟาร์มกันทุกคนซึ่งตัวฟาร์มของเราแน่นอนครับ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
หลุดอย่างนี้ แน่นอน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่เห็น อีไหนวะ นี่เลย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
แบบเบิ่มๆคือลือคือลือ
เจ้าแน่ใจหรือยัง
อ่ะ บอกเลย
ที่จะครอบครองสมบัติแห่งท้องทะเล
ตึงเปี้ยะนะ <laughs> จะตึงหรือจะร่วงเราต้องมาดูกันอีกเดียวทุกคน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มา แล้วก็ไม่เติม skin เพราะเราเป็นสายฟรีนะทุกคน <laughs> สายฟรีจ้ะเราไม่สายฟรีก็อยู่รอดได้นะว่าไป พูดเล่นนะ เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเปล่า
เหลืออีกสิบวินาที
เหลืออีกสิบนาทีไปเลยวู้เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่อ่าเข้าเกมมันทุกคน อ้าวนะครับผมมาเรา เริ่มเกมกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะเริ่มนะทุกคนผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพราะว่า เออรู้สึกตอนนี้อยาก stream เกมมากเลยแต่ว่าผู้ติดตามไม่ถึงนะทุกคน <laughs> นะผมฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่มีใครติดตามผมที่ผมก็แห้วไปเลยนะครับทุกคนนะมันก็เปิดช่องมาหลายปีแล้วนะ ขอเถอะนะ ไม่ถึงห้าสิบคนสักที ร้องไห้แล้ว <laughs> อ่ะ
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้ง
<coughs> เราเปิด skill สองไปก่อนนะครับก็จะมีคนสอนเล่นนั่นแหละ
ยังไงซะ
มันก็ ตัวละครมันก็นานแล้วนะ น่าจะนานแหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้คือ ผมไม่ได้ดูใครเล่นนะแต่ว่าผมเล่นเองนะ
เที่ยวอสูรทะเล
ไม่ได้ดูใครเล่นเลยเล่นเองโดยเฉพาะจับมาปุ๊บลงแรงเลยทีเดียวจบ
ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่เจ้าต้องจ่าย
อ่า ศึกษา skill ไปเลยทุกคน ไม่ใครเป็นตั้งแต่เกิดหรอกวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอโทษครับ ขอโทษครับขออนุญาตขออนุญาตยังคีย์ครับผมนั่นเน่ หลุดเปล่า หลุดหรือเปล่า
เส้นทางบางเส้น
หืม
ต้องเดิน
หลุดหรือเปล่า
ยาก
หืม
ตัวเอง
หืมหลุดหรือเปล่าหลุดเปล่าคุณหนุ่ม คุณหนุ่มเอสก้าหลุดหรือเปล่า
ข้า
อันนั้นเน่พี่ก็จะทุบเปล่าไม่มีเดี๋ยวเอ้ย
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้า
อ่ายัสจะ
นี่คือที่
แม่นึกว่าจะหลุดให้บาดใจสักนิดหนึ่งไอ้ฟ้าที่ประแดงดีกว่าอย่าฟ้าฟ้าฟ้าใต้ตีนนะจ๊ะ
เจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
เสี่ยวอสูรทะเล นั่นแน่โจ๊กเกอร์ แกไม่รอดแน่
An ally has been defeated.
แกไม่รอดแน่ แกไม่ <laughs> แกไม่รอดแน่
An ally has been defeated. Double kill.
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยถึงปานกลางอันนั้นเองเซนก้า เอเซนก้าสวัสดีพ่อหนุ่มสวัสดีพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมึง แม่ ดาบสั้นไปหน่อย ไม่งั้นแล้วก็ได้คุยกับรากมะม่วง นะ เสียงเกมดังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เสียงคนดังมากเลยตรงนี้
ที่ที่มองไม่เห็น
อันนั้นแน่มันลูกสาวก็จุ๊บ สวงเพียงสวงเพียงสวงเพียง ปะพุงที่ตีมังกรให้ครับนะโอ้ โอ้ย thank you เด้อบัตเตอร์ไฟ
มันช่างดีจริงๆ
อืมเอสแค่หวาดระแวงเหลือเกิน ไม่ต้องหวาดระแวงผมก็ได้ อุ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว้ายเดี๋ยวเลยล่าง แล้วกันเพี้ยนเพี้ยนละก่อน เพี้ยน
ระวังพุ่มไม้ด้วยรวมตัว
เพี้ยนรอข้าก่อน ข้ามาช่วยเจ้าแล้วไปข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ข้ามาช่วยเจ้าแล้วอยู่ไหนวะ พี่ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้เยอะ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  เยอะเนี่ยเยอะเนี่ยบับแดงไม่มี อันแน่ ฮึบฮึบฮึบจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงอุ้ยไม่ผิดทางอืม อยู่ไหนวะ ไหนวะ อืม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 เรียบ เรียบ เรียบหมด อ้าวอ้าวไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว
ไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยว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  อะไรวะ โอ้ไม่เรียบเลย เทล
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
นายเนี่ยนะเทล ย่ำกระหม่อมหน่อยดิ โอ้โอเคชื่อก็เป็นคนไทยทั้งหมดเลยเราเสร็จนะครับจัด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก ส่งออกไป
Team has destroyed a tower.
รอก่อนนะครับผมบับแดงอยู่ นะแล้วก่อน ไม่รู้ว่าเสียงไม่รู้ว่าเสียงพัดลมเข้าไมค์หรือเปล่าต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะ เสียงเข้าไมค์นิดนึงแต่ไม่เป็นไรมั้ง มั้งนะ อุ้ยมาขึ้นเร็วมาขึ้นเร็วอาญาอาญามาขึ้นข้า มาเลยมาเลยย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อมเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยสองปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยย่ำกระหม่อมเฮ้ยขาสั้นรอก่อน เอ้ย เฮ้ยโอ้ยกิกซี่ก็เหนียวอยู่นะกิกซี่นะ
Defeated.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
ได้เอสซีเหลือน้อยกลับบ้านมาเลยพ่อหนุ่ม
อาจหยุดยั้งข้า
พี่พี่หิวได้ไม่ต้องห่วง
Destroyed a tower.
ตัวโกงอยู่ใช้ได้นะตัวโคตรโกง อะไรน้องเหมียว
เที่ยวอสูรทะเล ทุกสิ่งล้วน
ขโมยบัฟก่อน
ราคาที่เจ้าต้องจ่าย
ขโมยบัฟจ้ะ เดี๋ยวยาข้าขอนะกินนี่
ข้าขอขอบคุณ
เจ้านี่ ไม่ได้เลยจริงๆว้ายหืม ว้ายเอซิก้า ไม่ได้ข้าจะช่วยเจ้า
สูรทะเล อาจหยุดยั้งข้าได้
แต่โอ้โหจะตายโอ้ยไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าโอ้โห เอา
Ultimate.
<coughs> แม่ อีกซี่นี่มันดีจริงๆเลยเนี่ย
Nice assist.
อีก ขอซอยป้อมหน่อย จงเชงจงเชงอ่ะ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  ว้า รอดได้ไงวะเนี่ย แม่นี่มันอภินิหาร
ทะเล
ชัดๆเลยเนี่ย ใครอยากได้บ้าฟ้าไปเลยนะครับผมผมไม่ใช้นะเพราะผมไปแย่งศัตรูได้แล้ว อ้อยอ้อย นิว เออจะฮิลริงเออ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 นี่
นี่มัน
อันนั้นไงสิกาอืมอยู่หลังป้อม
Your team
คิดว่าจะรอด
destroyed a tower.
เอ่อ
ท้องทะเล
แม่ เออจากแมปไม่ได้นิดเดียว เกือบตุย ไปคุยกับร่างมะม่วง เออ จุบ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 ชงเชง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 อะชงเชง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  นั่นตัวอะไรไม่รู้ โอ้ บัตเตอร์ไฟ
Has destroyed a tower.
ข้าพยายามมากกว่าเจ้านะบัตเตอร์ไฟ แต่ทำไม เจ้าถึงกินเรียบฟาดเรียบคนเดียวเลยเนี่ย
Destroyed a tower.
ให้ตายเถอะอนาคิน เฮ้ยไม่ใช่อนาคินสุดบัตเตอร์ไฟ หลุดแล้วเออแบบก็ เอาจริงทุกคนไม่อยากสู้กับโจ๊กเกอร์เลย เอาจริงทุกคนไม่อยากสู้กับโจ๊กเกอร์แต่ว่า แต่ว่า ถึงจะเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง นั่นไงไอ้สิงกะขออนุญาตจากพุ่มครับ ของที่ออกก็จะเป็นเซตปกติเลยทุกคนไม่ได้จัดเซตอะไรมาเพิ่มมานาหมดอ่ะครับมานาหมดครับ โอ้ยยะชิชะชิบหาย
เที่ยวอสูรทะเล
เออเออ มานาหมดไม่ได้ครับ
ท้องทะเล
ผมขอ ถอยก่อนถอยก่อนวัยรุ่นครับ
ถอย
คือที่ของข้า
ทำไมขามันสั้นหรือมีดมันสั้นหรือวงระยะ skill มันสั้น
เที่ยวอสูรทะเล
เอ๊ะ
ยังไงซะ ข้าขอขอบคุณเจ้า
ยังไงซะข้าขอขอบคุณเจ้า เฮ้ย
เจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
เอ๊ะมีตัวหลุดปะเนี่ยขอตัวหลุดนักหนึ่งตัวอุ้ยอุ้ย
พวกเจ้ามิอาจหยุด
อะจงเจงจงเจงจงเจง อะจงเจง ไปนู่นไปนู่นจงเจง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 อะจงเจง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 ว้าย พอจงเจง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 ว้าวมาดิครับอนาคินผมมาดิใครกลัวใครกลัวใครกลัวจงเจงจงเจงจงเจง เอ้ยมาดิมาดิมาดิใครกลัวเออ สเลตติคอร์ส้นตีนครับเนี่ยวายโอ้ เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนเอสก้าลิงผมอยู่ แหมตัวสกิลเอสก้าเมื่อกี้นี่อาจจะมีไปคุยกับรากมะม่วงให้ทันทีเลยนะ แม่บัฟฟ้าเกิดพอดีเลย thank you ครับ
บุญคุณนี้ข้าจะต้อง
แหม ดีจริงๆเลยเนี่ย ผมว่าเล่นง่ายนะคนตัวใหม่ <coughs> ไม่เล่นยากนะแต่บอกเล่นยากหรือเปล่า โอ้ไม่มีกิฟต์ เนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่วู้ไม่โดน อย่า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 มาเล่นกับผมผมไม่ชอบลุมผมไม่ชอบโดนลุมนะ แน่แน่แน่ไม่มีใครหลุดมาเลยอ่ะ
บาดแผล
ไม่มีใครหลุดมาเลยอ่ะ
โจมตียังไม่พร้อมซินเนสทรี
เซเนเทีย ล้วงตัวหลังครับล้วงแนวหลังอุ้ยโอ้โหล้วงแนวหลังแต่ skill สองมาแรงแทงโอ้โหมาแรงแทงคืออะไรวะมาแรงแทง อะไรคือมาแรงแทงวะไอ้ อะไรคือมาแรงแทง
ฝากดูแลป้อม
ใจเย็นโอเคครับพี่โอเค อะไรคือแมลงแทงวะ What
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อะไรคือแมลงแทง เฮ้ย อะไรแทงเฉยเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นะตัวนี้โดนขัดซีซีตัวนี้โดนขัดซีซีได้นะถ้ามีถ้าฝั่งมันเป็นแวนอาจจะ อาจจะเล่นยากหน่อย แต่มันแน่ใจว่า skill สองนี่ ขัดซีซีได้หรือเปล่าแบบหมายถึงว่าการซีซีได้หรือเปล่านะ แล้วก็ขัดซีซีได้หรือเปล่าแต่ skill ulti น่าจะได้นะ
นี่คือที่ของข้า
คุ้มนะผมว่าคุ้มนะซื้อซื้อมาเล่นซื้อมาเล่นได้ซื้อมา off ได้แน่ใจมั้ง น่าจะ off ได้
โจมตี
ให้เทลดีกว่าเราไปย่างเทลทุกคน
ประหลาด
นั่นแน่เซเทีย นี่เปล่า ไม่อยู่อ่ะ เซเทียไม่อยู่
สู่ท้องทะเล
<coughs> เซเทียไม่อยู่ทุกคน
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้ง
เฮ้ยอย่า แม่ เรียกว่ากลับบ้าน เอาหน่อยเอาหน่อยบัตเตอร์ไฟ เอาเลยตามนั้นเอ้าบัตเตอร์ไฟ สวัสดีครับ รอดได้ไงก่อนโอ้โห
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห โอ้โหโชคนี่มันได้มาโอ้โหโชค
ถอยก่อน
โชคได้แต่ใดมา โอ้ย รอดได้ไงครับเนี่ย แหมอุ้ยมังกรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปกับมังกรเมื่อกี้เลือดไม่มี
โจมตี
ก็อาจจะได้นะ ไม่ได้ว่ะ
ฝากดูแลป้อม
ไม่ได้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 รู้สึกจะมีตัวมา
แต่ตอนนี้
ชัวร์ครับชัวร์
เลิกแล้ว
นะเอาชัวร์ไปก่อนนะ
ป้อมเลน Dark
ตัวนี้เราเอาชัวร์ไปก่อนนะทุกคน
ตี
เราไม่ใจจริงๆว่าเราจะ เข้าไปสู้และ fight ได้อย่างต่อเนื่องและ
ป้อมเลนกลางของ
ดันไปเลยจ้า
ตี
ก็มาดิจ้าเราสามารถสู้ได้แบบทันทีและทันควัน อืมอีกนิดเดียวก็ไม่ตายให้แล้วอืม แหมแทงเขาดีจริงๆเลยนะครับเนี่ย สามสองหนึ่ง เฮ้ยอยู่ไหนวะไปไหนหมด เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะเออไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกถ้าคุณเลือดน้อยตามเร็วนะ อ่าผมใส่นะค่าไปแท้จริง
skill ultimate
<coughs> โอ้เราไม่เคลียร์ wave สูงเลยเหรอ เราใส่นักฆ่าที่แท้จริง โอ้ไม่มีใครเคลียร์ wave เลยอ่ะ เอาตายเลย เอาไปเนี่ย ตาย เฮ้ยเคลียร์ wave นะครับ ท่านท่านท่านเคลียร์ wave หน่อย โอ้ท่านไม่เคลียร์ wave เลย เล่นยากเลยครับอืออืออือเออ ชนะไปอย่างสวยงาม เฮ้ย อ่า อย่างสวยงาม วู้ เสียงดังด้วยทุกคนนะเดี๋ยวนะใส่หูฟัง เอ้ยไม่ใช่ต้องลดเสียงด้วยแล้วก็ใส่หูฟังด้วยนะอาจจะมีขัดหยาบเล็กน้อยถึงไปไกล <laughs> นะเป็นไงทุกคน มันไหม ผมเล่นผมมันเองนะนะเจ็บคอด้วย
ข้าได้กลิ่น
yeah เอ็ม วี พี วู้ ช่วงนี้ เฮ้ยของมากเลยอ่ะ อี มาที่จัด อ่ากดไลค์ทุกคนครับ ว่าทุกคนเก่งมีความสามารถ เช่นบัตเตอร์ไฟ
บัตเตอร์ฟลายคีราสมากๆเลยครับผม
<laughs> อย่าบอกเขานะอย่าบอกเขานะบัตเตอร์ไฟคีราส ไปแล้วครับบ๊ายบายครับวู้ฮู้ฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตามด้วยฟรีไปแล้ว